ถ้าเลือกเกิดได้
นี่ขอถามหน่อยสิ ถ้าแกเกิดมาเป็นใครก็ได้อะไรก็ได้แกอยากเกิดเป็นอะไรหรอ
เกิดเป็นใครก็ได้เนี่ยเจ้าหญิงดิสนีย์น่ะชีวิตคงสุขสบายดี
อืม เจ้าหญิงดิสนีย์แต่ละคนชีวิตรันทดมากเลยนะ กว่าจะได้มาเป็นขนาดเนี้ย
จริงด้วยเอาแบบว่าข้ามขั้นไปเลยสิที่ได้เจอกับเจ้าชายแล้วนะฉันเหรออยากเป็นคนรวยจ้ารวยให้มันสุดๆไปเลยรวยทุกคนอิจฉา
อืม แต่เขาว่ากันว่าคนรวยมักไม่มีความสุขหรือเปล่า
ขอให้ได้มีเงินก่อนเถอะความสุขมันก็มีทั้งนั้นแหละ
ฉันอยากเกิดเป็นหมา ขอเป็นหมาของบ้านคนรวยด้วยนะ นี่ก็มาแปลก คนอื่นเขาอยากเป็นคน นี่อยากเป็นหมา อ้าว ถ้าเป็นคนน่ะ ยังต้องทำนั่นทำนี่ไง แต่ถ้าเป็นหมานะ นอนสบาย รอกินอย่างเดียววิ่งเล่นแดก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 
ส่วนฉันน่ะอยากเกิดเป็นกระเป๋าของคนรวยไปเลย
นี่ว่าหมาว่าหนักแล้ว นี่จะเป็นของไม่มีชีวิตเลยเหรอ
อ้าวก็คิดดูเขามีเปิดแอร์ให้อยู่เขารักทนุถนอมพาไปสปงสปาอย่างหมานะยังต้องแบบลำบากใช้ชีวิตอันนี้กระเป๋าไม่มีชีวิตจ้า
แล้วแกล่ะ โควิด อยากเป็นอะไร ฉันน่ะเหรอ อยากเป็นคนที่ถูกรัก
เป็นไรเนี่ยเพอเจอร์คุณเป็นสายไหนเวลาดูเรื่องผีปิดตาไปแล้วครึ่งเรื่อง
โอ้ยน่ากลัวจังเลย โอ้ยโอ้โอ้ยแต่แต่เรื่องเป็นยังไงแล้วนะอ๋อดูนิดนึง โอ้ยกลัวอีกแล้ว เออเออเออโอ้ยเป็นยังไง โอ้ยโอ้ยผีโอ้
ดูแบบชิวๆโอ้ยหนังผีไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ชิวๆฉันส่องกระจกยังน่ากลัวกว่าสะดุ้งทั้งเรื่อง
ไอ้ตกใจหมด โอ้ย ไอ้ผีนี่ โอ้ยอ่ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง โอ้โอ้ยโอ้ยตกใจ
หลับซะงั้นนะ เมื่อฉันขออนุญาตพ่อแม่เมื่อก่อน
แม่จ๋าวันสอบเสร็จวันสุดท้ายหนูขอไปดูหนังกับไปกินหมูทะกับเพื่อนได้ไหมจ๊ะ
โอ๊ยแม่ตัดสินอะไรไม่ได้หรอกลูกไปถามพ่อนู่น
โอเค เดี๋ยวไปถามพ่อนะแม่นะ พ่อจ๋าเดี๋ยวตอนวันสอบวันสุดท้ายหนูขอไปกินหมูทะกับไปดูหนังกับเพื่อนได้ไหมจ๊ะ
ไปถามแม่เขาว่าลูกพ่อไม่มีอำนาจอะไรในบ้านหลังนี้หรอก
แม่ก็ให้มาถามพ่อนี่แหละจ้า
เออได้ยังไงก็ต้องถามแม่ไปถามแม่ไปไปไปแม่เป็นคนตัดสินใจ
แม่จ๋าไปถามพ่อพ่อบอกให้มาถามแม่จ้า
พ่อมาถามแม่ก็กลับไปถามพ่อบอกว่าพ่อเป็นคนตัดสินใจ
โอ๊ยงั้นหนูไม่ไปก็ได้ ปวดหัว
ตอนนี้
พ่อจ๋าสอบเสร็จหนูไปเดินห้างกับเพื่อนนะขอแม่แล้วแม่บอกโอเค
เหรอถามแม่มาแล้วเหรอแม่ว่าโอเคเอาพ่อก็โอเคอ่ะพ่อตามแม่อยู่แล้วอ่ะ
แม่จ๋าสอบเสร็จหนูไปเดินห้างกับเพื่อนนะหนูถามพ่อมาแล้วพ่อบอกว่าโอเค
ถามพ่อมาแล้วเหรอโอเคตามที่พ่อว่าเลยลูกไปเลยไปไป
<laughs> ไม่ต้องไปถามใครทั้งนั้นบอกว่าต่างฝ่ายต่างโอเคเขาก็จะโอเคไปเอง
เมื่อฉันมีดนตรีในหัวใจพวกเธอแต่ละคนนะจะสอบอยู่แล้วงานค้างยังไม่ยอมส่งให้ครบเลยทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะคิดสิคิดสิ นี่โควิดเธอยอกย้อนฉันเหรอ
เปล่าค่ะคุณครูหนูหนูไม่ค่ะ
ล้อเลียนครูใช่ไหมเราอะ
หนูหนูไม่ได้ยอกย้อนหนูไม่ได้ล้อเลียนหนูหนูไม่ได้อะไรเลยค่ะคุณครู
ถ้าไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เธอพูดอะไรฉันเห็นเธอขยิบปากตามฉัน
เออหนูก็แค่แบบว่า กิตจิกกิตจิกคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ อาราบิกา อาโรบัสตา <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะคุณครูไม่ไม่ได้ล้อเลียนคุณครูเลยค่ะแบบว่ามันวิ่งวนอยู่ในสมองอะค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
นี่ขนาดครูสั่งสอนอยู่ยังมีหน้ามาร้องเพลงอีกนะคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อ่ะ เดี๋ยวเด็กได้ยิน
เวลาอ่านหนังสือในห้องเรียน
วันที่หนึ่งเด็กหญิงกุ๊กไก่
เดินไปซื้อโจ๊กให้คุณพ่อ
ทำไมอ่านดังจังนี่ทำไมบางคำพวกเธอถึงอ่านดังดังทำไมอ่านดังขนาดนั้นล่ะ
พ่อลีโอชื่อโจ๊กค่ะคุณครูทุกคนก็เลยออกเสียงดังๆเป็นการให้เกียรติคุณพ่อ
ส่วนกุ๊กไก่เป็นชื่อแม่ของพราวค่ะทุกคนก็เลยให้เกียรติเหมือนกันอ๋อเป็นการให้เกียรติพ่อแม่เพื่อนนี้เองแม่เป็นเกียรติเหลือเกินแล้วพ่อแม่เธอชื่ออะไรกันบ้างล่ะจ๊ะเมื่อเพื่อนรู้ว่าฉันเป็นคนใต้สวัสดีเธอมาจากจังหวัดอะไรหรอ
สวัสดีเรามาจากสุราษฎร์ธานีน่ะ
โอ้เรารู้จักคนหนึ่งเขามาจากภาคใต้เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออืม
มานั่นพอดีเลยหน้าใสหน้าใสมานี่สิ
อ่าหวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดีเธอมาจากโรงเรียนอะไรหรอ
มาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะอยู่ที่สุราษฎร์
อ๋อส่วนเราอ่ะมาจากหาดใหญ่วิทยาลัยนะที่หาดใหญ่นะทำไมเธอสองคนไม่พูดภาษาใต้กันล่ะ
เราพูดใต้ไม่เป็นน่ะ
เออเราก็พูดใต้ไม่เป็นเหมือนกันเป็นไปได้ยังไงคนใต้ต้องพูดใต้ได้สิพูดเลยพูดเลย
ไม่ใช่คนใต้ทุกคนที่พูดใต้ได้อ่ะที่บ้านเราไม่พูดใต้กันน่ะ
ไม่ต้องอายนะพูดเลยพูดเลยเอาสิเอาเลยพูดสิพูดไม่เป็นจริงๆ
มันจะทองแดงอ่ะ คนเราจะตัดผมสั้นกุดด้วยเหตุผลอะไรมันน่า
ก็แบบว่าคนมันสวยอ่ะถ้าไม่สวยก็คงทำผมทรงนี้ไม่ได้จริงปะ
อกหัก
อย่าไปพูดถึงมันได้หรือเปล่ามือนี่ยังเศร้าไม่หายเลยนะ โดนทิ้งอ่ะไม่โดนทิ้งไม่เข้าใจหรอกอ่ะอยากเปลี่ยนแปลงอ่ะตัดพลาดก็บอกให้ช่างเอาออกนิดเดียวแต่ช่างไม่เข้าใจนิดเดียวอ่ะเข้าใจไหมเนี่ยตอนนี้ก็นิดเดียวเหลือนิดเดียวอยากหล่ออ่ะก็ คิดว่าตัวเองหล่อครับคิดว่าอย่างนี้แล้วสาวๆน่าจะชอบมากกว่าก็เลยเปลี่ยนดูครับ หล่อไหมครับ กำลังมีข่าวดีกำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะแต่อุบไว้ก่อนไม่บอกหรอกว่าเรื่องอะไร <laughs> อากาศมันร้อน อากาศร้อนมันอยู่บนดวงอาทิตย์ขนาดนี้ก็สั้นระดับนี้ละจ้ะจะได้เย็นๆนะจ๊ะอีกนิดนี่จะโกนหัวแล้วนะอีกนิดนึงจะโกนแล้วนะเป็นโรคร้าย ตั้งแต่ป่วยมา ผมร่วงเยอะมาก นี่คงเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว คุณทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนนอน ปั่นการบ้าน
ปั่นการบ้านก่อนจ้าส่งพรุ่งนี้แล้วยังทำไม่เสร็จเลยบ้าจริง โอ้ยจะได้นอนไหมล่ะ
เล่นเกม
อุ้ยขอเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะ อุ้ยทำไมเกมมันสนุกจริงๆเลยเนี่ยอุ้ย
ท่องโซเชียล
เข้าทวิตตามด้วย ไอ จี ต่อด้วย Facebook แล้วไปจบที่ TikTok อุ้ยสนุก
คุณพระนี่ฉันท่องโซเชียลมาสี่ชั่วโมงแล้วเหรออ๋อยังไม่ได้นอนเลยอะ
บำรุงผิวหน้า
ก่อนนอนก็ต้องบำรุงผิวหน้าทาครีมมาสก์หน้า แล้วค่อยนอนพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาสวยๆอะ
ไหว้พระ
สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ชาตินี้ชาติหน้าจะได้สวยๆ ผลบุญจะได้ส่งให้ฉันดูดีตลอดอรหังสัมมาสัมพุทโธ
คุยกับหวานใจ
ดึกแล้วว่า baby เขาต้องนอนแล้วนะ แล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะ miss miss จุบจู
ดูซีรีส์
แล้วบ้าจริงตอนแรกกะจะดูแค่ตอนเดียวเฮ้ยตอนนี้ผ่านไปแล้วหก อี พี อ่ะ ฉันจะหยุดได้ไหมเนี่ย คืนนี้ฉันจะได้นอนไหม
อ่านหนังสือ
เราขยันอ่านหนังสือขนาดนี้ แม่ต้องภูมิใจในตัวเราแน่ๆเลย
กินอย่างเมามัน
หมูกระทะไม่ก็ส้มตำแซ่บๆก่อนนอนอื้อหือหลับสบาย
เข้าห้องน้ำ
คนรักความสะอาดอย่างฉันก็ต้องอาบน้ำแปรงฟัน ชิงช่องสักทีแล้วค่อยนอน ไม่งั้นอาจจะฉี่รดที่นอนได้ไง
ตั้งนาฬิกาปลุก
ตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนะจ๊ะ ไม่งั้นไม่ตื่นแน่นอนจ้า
ช้อปปิ้งออนไลน์เก๋
ที่ แปดจุดแปด ของลดราคาเยอะแยะไปหมดเลย ต้องช็อปก่อนเนี้ย เห็นไหมล่ะ โอ้โห นี่ก็ลด
ๆ หลับไม่รู้ตัว คุณจะทำอย่างไรเมื่อแปลภาษาอังกฤษไม่ออก search Google
ระดับนี้ไม่ต้องไปพึ่งพาใครค่ะ อากูเท่านั้นที่ช่วยเราได้ โธ่ search อะไรไปก็เจอ
ถามเพื่อน
เพื่อนในประโยคนี้มันแปลว่าอะไรแล้วนะ ฉันพยายามแล้วฉันแปลไม่ออกแกช่วยฉันหน่อยสิหน้าตาฉันอะดูฉลาดเหรอ หน้าตาฉันดูเหมือนรู้เหรอ ฉันก็ไม่รู้จะมาถามแกอยู่เหมือนกัน
ตั้งกระทู้ถาม
ระดับฉันแล้วเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำจ้ะ ช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ ประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย ใครตอบให้ขอบคุณมากเลย
ถามพ่อแม่
แม่ช่วยหน่อยสิหนูแปลไม่ออกอะอะไรเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเรียนใช่ไหมถึงต้องมาถามแม่เนี่ยอืมตั้งใจเรียนแต่มันไม่รู้จริงๆแม่ก็ช่วยหน่อยสิแม่ช่วยหน่อยแม่ไม่ได้ไปเรียนกับลูกนี่แม่จะรู้ได้ยังไงแม่ช่วยนิดช่วยหน่อยก็ไม่ได้หรือไงเล่าอย่าถามเซาซีนะแม่ก็แปลไม่ออกเหมือนกันโถเอ้ยตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
ถามพี่
พี่หนูแปลประโยคนี้ไม่ออกอ่ะพี่ช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมอ่ะโหน้องรักเรื่องแค่นี้เองพี่น่ารักที่สุดเลยเรามันพี่น้องกันแกไม่เก่งฉันก็ไม่เก่งเหมือนกันฉันก็แปลไม่ออกโอ้ยฉันเกิดมาในครอบครัวอะไรเนี่ย
ถามคุณครู
คุณครูคะถ้าหนูขออะไรครูสักอย่างหนึ่งครูจะไม่โกรธใช่ไหมคะได้เลยลูกถามอะไรได้หมดเลยคุณครูพร้อมสอนพร้อมบอกหนูเสมอสัญญาแล้วนะแน่นอนสัญญาค่ะ <laughs> ถ้างั้นครูช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรตอนครูสอนพอดีหนูหลับอะค่ะ <laughs> ไอเด็กคนนี้
ช่างมันฉันไม่แคร์
แปลไม่ออกไม่ใช่ปัญหาช่างมันฉันไม่แคร์ Let it go ค่ะไปข้อต่อไปค่ะเริ่ม